คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 นะครับผม สวัสดีวันพุธครับ สวัสดี FC ครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผมเข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ประจำวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 ครับผม ตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้วิ่งรูด 6 ครับผม วิ่งรูด 6 นะครับ 4 ตัว 1765 ครับผม 4 ตัวได้ 1765 นะครับ ต่อไปเราก็จะเอา 4 ตัวไปตัดนะครับผมเป็น 3 ตัวเป็น 2 ตัวครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด6ครับ4ตัว1765ตัด3ตัวได้176ครับ แล้วก็765ครับผม176กับ765นะครับต่อไปเราก็จะเอา176กับ765นี้นะครับผมมาตัดอีกทีครับผมเป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันนะครับผม2ตัวเด่นครับตัดได้61 65แล้วก็67ครับผม61 65 67นะครับส่วน2ตัวกันครับผม 71 กับ 75 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด 6 ครับ 4 ตัว 1765 3 ตัว 176 กับ 765 ครับผม วิ่งรูด 6 นะครับ 4 ตัว 1765 3 ตัว 176 กับ 765 ครับผม 2 ตัวเด่นครับ 61 65 67 2 ตัวกันครับผม 71 กับ 75 อีกครั้งนะครับ 2 ตัวเด่นครับผม 61 65 67 ครับ 2 ตัวกันเป็น 71 กับ 75 นะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าไม่ถูกใจยังไงก็ผ่านเลยนะครับผมถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ